ถึงไม่ถึงสามสิบตัวนะพ่อเนาะวันนี้เนาะ
สองพันเจ็ดร้อยเขาขายตัวนั้น
ตลาดออกหมดแล้วครับ
เสียสองพันหาเสียสองพันหา
ให้เท่าไหร่ตอนนี้
เพียงเพียง
หมื่น
คอยบ่ขายหรอกคอยบ่แม่นคนบ้าบ่แม่น
<laughs> ตลาดสีขอวันนี้มัน ไม่มีวัวพี่น้องครับ วัวนับตัวได้เดี๋ยวไปเบิ่งดูไปเบิ่งควายไปด้วยนี่ เอา เดี๋ยวมาเนี่ยท้ายอาจจะคลิปหนึ่งก่อนเด้อท้ายคนก็ได้เนาะ ไม่มีจริงเลยพี่น้องดูดิ
โอ้กลับบ้านแล้วเนาะ
สาเหตุก็หลักๆก็คือ ชาวบ้านเขา เมื่อวานเขากินสลากกันอยู่ไอ้กินอะไรไม่รู้นะงานทางทางทางเขมรกันนะ เขาเลยไม่เอาวัวมาขายกันนะ เอา มีวัวไม่ถึงสามสิบตัว ได้มาแล้วต้องถ่ายครับผม โชคดีมาแล้วก็ต้องถ่ายครับ เอาดูดูกันยาวพี่น้องนี่คลิปหนึ่งพอดีแล้ว ถ่ายคนทีนี้ไม่ต้องถ่ายวัวหรอกเดี๋ยวไปดูตัวนั้นนะ
ให้สิบห้าร้อย
นี่ ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ป่ะในห้องมันมันลมตัววัวตัวเดียวกันนี่
เออจะเอาพันหนึ่งห้าร้อย
เอาห้าร้อยห้าร้อยไปคุยกันตรงนั้น
เออใช่ใช่ใช่
ป๋าบุญชูก็มาวันนี้
คอยจะเอาสองพันห้า
เออจะเอาสองพันห้าหรือจะเอาห้าร้อย
ครับ
เออนั่นคนนั้นจะซื้อ
ให้สิบห้าร้อย
ต่อต่อเอาต่อเอา
เอา
แต่ว่าไม่จะบาทมาเนี่ย
ผมให้ผมให้ห้า
คอยว่าคอยจะส่ง
แม่วัวตัวนั้นของใครวะ
คุยมาขายหรอวะ
เจ้าจังมาแนวถือกันทั้งปีว่ะ
แม่ลูกตัวนั้นของใครไอ้เบิ่มแม่ลูกตัวนั้นของใคร
ของปลาแหลมของปลาแหลม
ฮะ ตาแหลม
ซุปเปอร์แหลม
ตัวนั้นคู่เท่านั้นเท่าไหร่แม่ลูกตัวนั้นน่ะ
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าป่ะกว่าเท่าไหร่
กว่าสองพันกว่ากว่าก็ขายแล้ว
เอาสองพันสองร้อย
สองหมื่นสองวัวห้อยแหลม ไปดูเด้อเดี๋ยวจะขอเบอร์เราให้ สองหมื่นสองพันแม่ลูกลูกเมีย เอาดูดูกันยาวพี่น้องครับเอาได้คลิปหนึ่งแล้วกลับแล้ว ช่วงช่วงบ่ายๆเย็นๆนั่นจะจะไปดูที่ยโสธรเอ้ยสมปอยน้อยต่อ ครับกะว่าจะมาไลฟ์สดสักหน่อยไม่มีวัวครับพี่น้องครับ สองหมื่น สองหมื่นสองหมื่นสองพันตัวนี้ ขายขายขายเอาไว้เอาไว้ทำไมเอาไว้ทำไม
มันไม่ขาย มันไม่มีที่ไป
ตัวนี้ก็ ไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขายกลับบ้าน
มาพ่อแหลมมาเบอร์บนใส่ให้หน่อยดิเผื่อได้ขายเหมือนกัน
อะไร
เบอร์ตัวนี้เอามาให้หน่อย เบอร์โทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์จำบ่ได้
จำไม่ได้บ่ สองหมื่นสองพันเนาะตอนนั้นเนาะ
เออสองพันสองพันห้านี่แหละ
นั่นละประมาณนั้นละ เดี๋ยวไปดูตัวนั้นก่อน
ให้สองพันห้าตัวนั้นให้เจ็ดพันเลย
<laughs>
เราได้กำไรเป็นร้อยเวลาครับ
เออเอา เอาทีเดียวยาวๆแล้วก็กลับแล้วละที่นี้ ที่วัวพี่น้องครับ ดูตัวนี้ ได้กี่ตัววัววันนี้นี่เอามาขายกี่ตัว ได้ขายอยู่เนาะที่เหลือกลับ ชาวบ้านเขาอุ้ยจมปะ ชาวบ้านเขาไม่เอาวัวมาขายกันเนาะ
เขาไม่ค่อยขายตัวนี้
เงินกันเนาะ คู่นี้เท่าไหร่นี่แม่ลูกคู่นี้
เก้าพันกว่าบาท
เก้าพันปลายมันมีไหมต้นมัน
เก้าพันแปด
เก้าพันแปดบ่
เก้าพันแปด
เก้าพันแปดเฉยๆพี่น้องครับดูดูเอ้าแม่ลูกลูกแม่ เบิ่งดีล่ะทุกทีแถวนี้เต็มหมดเนาะรถจอดเพียบวันนี้ไม่มีรถเลยดูดิ เก้าพันแปด มีเรียกไหม มีเบอร์ไหม
ขายแล้วตัวนี้ขายแล้ว
โอ้ทักเดี๋ยวนี้ขายแล้วเนาะ เก้าพันแปดขายไปแล้ว เอาพี่น้องครับดูยาวๆพี่น้องครับอุ้ย เอาเอาต้นเป็นยังไงนะ เชือกติด เจ้านี้ก็ได้ได้ได้เยอะอยู่ครับ กาฬสินธุ์ โอ้ยได้วัวไปสามตัวคุ้มไหมนี่น้ำมันรถนี่เหรอ <laughs> แพงเหรอราคาแพง โอ้ยไปส้มปล่อยต่อแล้วไม่มีวัวครับ <laughs> ราคาแพง เออ เกิดอะไรขึ้นพี่น้องครับวันนี้เนี่ยว่าไปดูคอกกัน ชาวบ้านไม่เอาวัวมาขายครับปรากฏการณ์วันนี้ ควายไม่มีโอ้พวกนั้นเขากำลังเดี๋ยวไปดูควายก่อน ตลาดนี้ใหญ่โตโอฬารนะพี่น้องเปิดทุกวันพฤหัสบดีตอนนี้ชาวบ้าน เขาก็ยังไม่เอา ออกมาขายกันนะ เดี๋ยวไปดูควายก่อนเด้อไปดูควายพี่น้องก่อนตามมาตามมา ดูบรรยากาศไปเรื่อยครับกล้องมันจะสั่นหน่อยนิดนึง เอาขากล้องมาอันเดียว ข้อก็ไม่เต็ม โอ้ยวันนี้เนาะวัวเนาะ ไม่มีวัวเลยมีตัวหนึ่งเฮ้ย ตัวนี้ ของไม่อยู่ ควายก็ได้น้อยวะวันนี้วะ ดูดิควายปกติควายที่ตลาด ปกติควายที่ตลาดนี้มันจะเยอะเด้ วันนี้เขาซื้อไม่ได้กันดูดิ ไป เอายาวๆเลยพี่น้องครับคลิปเดียวจบเลย โอ้ยกล่องก็สั่นเว้ย อุ้ย มันสั่นบ่กล่องวะผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนขากล้องใหม่ เดี๋ยวไปดูควายก่อน ทำไมได้น้อยจังวันนี้ครับ ไม่มีเนาะ ชาวบ้านยังใช้เงินไม่หมดเนาะ ดูดิ อยู่เนี่ยห้าหกตัวดูดิ ทุกทีมันเต็มรถเนาะ ดูดิ ทุกทีเต็มรถพี่น้องครับ วันนี้ได้มาถึงได้ถึงสิบตัวไหม
สิบกว่าตัวเนี่ยข้างล่างด้วย
รวมข้างล่างด้วย
เขายังหาดวงตายังไม่เสร็จ
โอ้บุญ
กินกันเมื่อวาน
กินเมื่อวานเนาะเงินหมื่นเป็นเหตุเขาเรียกสังเกตได้
สองสอง
อันนี้ไปไหนครับไปไปเหนือป่ะ
บุรีรัมย์ครับ
ไปบุรีรัมย์ป่ะ ถูกเฉลี่ยตัวเท่าไหร่บอกราคาได้ไหม
ก็ตัวละหมื่นกว่า
หมื่นหมื่นหมื่นโผเนาะ
ครับผม
เออพี่น้องทรงนี้เด้อมาขาย โอ้ยมี ยโสก็ไม่มีเลย ผมไปวันอังคารก็ไม่มี
มันติดงาน โดนตา
ยโสธรปอนวันอังคารไปก็ไม่มี นี่ดูดิพี่น้องครับดูดูดูเอา ตัวละหมื่นกว่านี่ ไปบุรีรัมย์เอาพี่น้องครับ
ให้กำไรเท่าไหร่เลยไงวะเลยเอาผมมาตัวใหญ่ดอก
ใส่รถคุณต่อตัวไหน ตัวเดียวนี่บ่
ผมเสื่อยมันสองพันสองจะไปทำให้มันมันยังไง
หมื่นสองพันพ่อให้เพิ่นเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่ ให้หมื่นหนึ่งพันพ่อเจ้าของก็จะเอาหมื่นสองตัวนี้เนี่ยแม่ ควายผู้ โอ้ฝั่งนั้นเพิ่นเขายัง คิดเลขกันอยู่เว้ยเอาพี่น้องรถออกมาเลยแล้วพี่น้องครับ ช่วงบ่ายๆเจอผมที่ตลาดส้มปล่อยเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปขึ้นไลฟ์สดทางทางช่องผมนั่นแหละ ครับ เสร็จนี้ผมจะเข้าเข้าเขื่อนราศีสไลด์ครับไปดูเขากำลังได้ปลากันตรงนี้เขื่อนราศีสไลด์กันได้ปลากันตรงนี้ ผู้วานเขาได้ปลาบึกสิบกิโลนะ ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนไปดูต้องเห็นกับตา ตัวละหมื่นกว่าบาทนะพี่น้องครับเนาะหมื่นได้เนาะ
ครับผม
หมื่นโผล่ขึ้นมา
สองหมื่นกว่าเขา
สองหมื่น
ทางดงนั่น
ไอ้ตัวนั้นหางดอน
เออสองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่า
เอามาเกี่ยม
เอา
สามพัน
ครับผม ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมเจอกันช่วงบ่ายๆครับไปแล้วครับ